สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บมาเที่ยวกับพี่ชายนะครับผมวันนี้จะพาพี่ชายมาตลอนเที่ยววัด แนะนำตัวก่อนนะครับ ผมหนึ่งกันทัศน์ครับ
ผมแม็กกี้สกลภัทรครับ
วันนี้เราไปไหนกันบ้างครับ
วันนี้จะให้คุณหนึ่งเป็นไกด์นำทัวร์เป็นไกด์เป็นไก่
เป็นไก่เนาะ บุ ยเป็นไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เป็นไก่ <laughs> เป็นไก่นำทัวร์
ครับ
ในตัวเมืองของกรุงเทพนะครับว่าจะไปวัดผมอยากไปวัดครับ
อ๋อกรุงเทพ อ๋อเพราะว่าพี่ชายไม่ค่อยได้เข้ามาในเมือง
ไม่ค่อยได้เข้าครับปกติผมพักอยู่แถว
อ๋อ แถวโนเวย์
<laughs> แถวรังสิตแถวรังสิต
แถวรังสิตนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ชายมาปล่อยปลาท่าเรือ
ใช่ใช่ครับ เป็นท่าเรือเทเวศ
you know
yes so
เดี๋ยว <laughs> โอเคครับไปดูกันว่าเราจะไปไหนกันบ้างวันนี้จะไปกินอะไรหรือจะไปเที่ยวตรงไหนบ้าง
อ่าฮะ
Let's go
Let's go
เบยเดี๋ยวเราซื้อปลาแล้วก็ไปปล่อยดูด้วยกันเนาะ
อันนี้ปลาหมอ หมอไม่ใช่หมอหมอธรรมดานะ หมอลำ <laughs> โอ้แล้วเนาะ
นี่ก็คือ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ พร้อมปล่อยครับ
นี่เราก็ได้ปล่อยปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาซื้อไอศครีมก่อนแล้วเราเดี๋ยวไปยืนชมวิวสักหน่อย
กินน้ำมาก่อน
นะฮะ
ต่อจากนี้หลังจากที่เราทำบุญไป
ครับผม
มันมีเรือเข้ามาด้วย
มีเรือด้วยฮะมีเรือด้วยชมวิวนะฮะชมเรือ นี่เรือสวยงามมาก เราปล่อยปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวพาพี่ชายไปวัดภูเขาทองเพราะว่าพี่ชายไม่เคยขึ้นเลยเนาะ
เดี๋ยว เป็นครั้งแรกครับที่จะมีโอกาสได้ไปวัดภูเขาทองครับ น้องชายจะพาไปขอพรนะฮะ
ครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันนะครับ
นี่ครับ ไปถึงวัดภูเขาทองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากไปชมวิวตรงที่แม่น้ำเจ้าพระยามาแล้ว
ใช่ครับ แมน
นะฮะเดี๋ยวเราพาพี่ชายขึ้นไปดูวัดภูเขาทองนะครับกำลังจะขึ้นไปข้างบนนะครับผมบอกเลยว่าเราไปชมความสวยความงามกันข้างบนว่าจะเป็นยังไงนะฮะไปเลยครับ
อยากจะบอกว่าวิวสวยมากครับ
ครับ
วิวสวยมากแล้วก็บรรยากาศเย็นสบาย แต่ถ้าวันไหนแบบว่าในกรุงเทพที่บรรยากาศมันลมเย็นกว่านี้
ครับ
ผมว่าข้างบนเนี่ยคือดีมาก คือวิวสวยมาก แล้วก็แบบบรรยากาศจะดีกว่านี้เยอะเลย
ครับ กำลังจะขึ้นไปดูยอดเจดีย์แล้วนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงค่ำๆนะครับ ว้าว สวยงามเหมือนเดิมเลย สีทองอลามมากเลยครับ
เย็นสบายมากครับข้างบน
เป็นครั้งแรกของพี่แม็กกี้สกลภัทรเลยนะครับ ที่ได้ขึ้นมาข้างบน
ใช่ครับเป็นครั้งแรกแล้วก็ดีใจมากครับหายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยเลยนะครับ
แน่น
ไหว้พระสวดมนต์กันสักหน่อยเนาะ นี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ โอ้โห เห็นความเป็นกรุงเทพได้ชัดเจนมาก สาธุ
นี่แหละครับพี่น้องที่ผมต้องการผมอยากเบิ่งวิวบรรยากาศแบบกรุงเทพแบบ360องศาสุดละเมื่อนี้ได้
ครับ
มีโอกาสมาแล้วรู้สึกอิ่มบุญ
รู้สึกว่า สบายใจมากขึ้นนะครับ
อิ่มใจปะรู้สึกแบบสงบเนาะ
อิ่มใจอิ่มใจ วันนี้ก็เอาบุญมาฝากทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราทำบุญเสร็จแล้วเราจะไปต่อกันที่ท่าเรือเอเชียทีคเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกินกันบ้างนะฮะเดี๋ยวไปหาอะไรกินกับพี่แม็กกี้ก็แล้วกันครับที่นั่นครับผมวันนี้อยู่กับพี่ชายทั้งวันเลยนะฮะไป let's go ถึงแล้วครับผมเอเชียทีคนี
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
่วันนี้นะฮะเราจะมาหาอะไรทานและเดินเล่นกันนะครับที่เอเชียทีคไป
ไปเลยครับ ชมเรือสำราญแบบอลังการของท่าเอเชียทีคนะฮะ
บูเรือสำราญ <laughs> คือเรียกเรือสำราญเลย
เรือสำราญใช่ อย่า เรือสำเภาด้วยเนี่ยสำเภาอย่างมันเนี่ย
อยู่ ว้าว
สำเภายักษ์
เอาน้
ไอ้เหรอปั้นดีกว่า
ำปั่นดีกว่า พิซซ่านะฮะจากออสเตรเลีย
Yeah, it's Italy, Italy, yeah.
yeah you know โอ้ยอิตาลีอันนี้ไส้กรอกจากไหนฮะไส้กรอก
จากเยอรมัน
โอ้เยอรมันเลย
เยอรมัน yeah
อันนี้ลงจากท่าเรือเลยนะฮะ
ท่าเรือเอเชียทีคครับ
โอ้ you know
เขามาส่งเขาวนมาทางอ่าวไทยเขามาเอเชียทีคแหละเรามาส่งอยู่หม่องนี้
อ๋อครับ
แมน
ไปปะไป
ไปเลย
เรื่อยเลย <laughs> ไปเรื่อยเลยตอนนี้
<laughs> ไปเรื่อยแล้ว
โอเคนะฮะดูอาหารเราวันนี้เรามากินกับพี่ชายนะครับบอกเลยว่า เป็นวันแห่งความสุขเนาะ
เป็นประเด็นความสุขครับ
วันเด็กวันเด็ก
ไปไหนมาบ้างวันเนี้ย
วันนี้นะฮะวันนี้เราไปปล่อยปลามา
อยู่ที่ไหน
เราปล่อยปลาที่เทเวศมาก็
ได้
พาพี่ชายไปเดินตรง
เดินจงกรม
เดินจงกรม
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ฮะพาพี่ชายไปเดินชมวิวตรงข้างแม่น้ำเจ้าพระยามา แล้วเรามาต่อที่วัดภูเขาทอง
ใช่
แล้วก็มาจบกันที่
<coughs> เอเชียทีค
เอเชียทิก
yes sir
มาจบที่เอเชียทิกนะครับผมวันนี้ก็บอกเลยว่าพาพี่ชายมาชมบรรยากาศนะฮะนานๆทีเจอพี่ชายนะวันนี้ก็
ใช่ ใช่
ถือโอกาสมานั่งกินข้าวกันเดี๋ยววันนี้เราก็เดี๋ยวรับประทานอาหารแล้วก็นั่งคุยกับพี่ชายก่อน
ใช่ใช่ ใช่ชิวๆครับผม
นะฮะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูก็แล้วกันครับ
บ๊ายบายครับ
นี่ก็หลังที่เรา <coughs> รับประทานอาหารกันเสร็จแล้วนะฮะก็จะอยู่ในสภาพแบบ มานอนชมดาวเนาะ
<laughs> แจ็คซีนะ
ชมดาว มานอนชมดาวนะฮะ
หนังท้องหนังตาก็หย่อน
นี่คือ ใช่ครับก็เลยเดี๋ยวนอนพักกันสักนิดนึงนะฮะเป็นบรรยากาศ ชิลๆนะ